สวัสดีค่ะ หลังจากฟังนิยายกันมาเยอะแล้ว มาฟังซีรีส์กันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปบวก spoil ซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Worth of Evil ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด 12 ตอนค่ะ เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนสอบสวนค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยุค 90 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยทำภาพถึงสุดๆ ซีมสวยแอคชั่นดีค่ะ การเล่าเรื่องกระชับ ส่วนนักแสดงเนี่ยก็ใส่เต็ม แม้ตอนแรกเนี่ยนะคะ ดูแอบจะแบบหงุดหงิดนางเอกนิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่า โดยรวมดีค่ะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไง ทำไมต้องหงุดหงิดแม่นางเอกของเราด้วย ไปค่ะ ไปฟังกันเลย <laughs> โครงเรื่องหลักเนี่ยนะคะ ก็จะเล่าถึงพักจุนโมค่ะ นายตำรวจหนุ่มบ้านนอกนะคะ ที่ได้รับมอบหมายภารกิจให้เป็นสายลับเพื่อแฝงตัวเข้าไปยังกลุ่มพ่อค้ายาค่ะ ที่มีเครือข่ายข้ามชาติ เพื่อแลกกับตำแหน่งการงานหน้าที่ที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับ ในหน้าที่นี้นะคะ เนื่องจากเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะพิสูจน์ฝีมือค่ะ รวมทั้งยังอยากได้ตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนที่สูงขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะก็อยากจะทำให้ครอบครัวทางฝั่งภรรยาเนี่ยนะคะ ยอมรับเขามากขึ้น เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นตำรวจเช่นเดียวกันกับเขา แต่เธอเนี่ยดันมียศที่สูงกว่า และนั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังโดนดูถูกจากทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ แต่การแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งค้ายาเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เพราะว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีอิทธิพลมาก แล้วจริงๆก็เป็นคนฉลาด เพราะว่าเป็นมาเฟียรายใหญ่ในย่านกังนัมเลยล่ะค่ะ ที่สามารถไต่เต้าจากดีเจเปิดแผ่นในผับก้าวสู่พ่อค้าขายยาได้ เขาเนี่ยนะคะได้ขยายอำนาจจนกว้างขวางมีเครือข่ายครอบคลุมแทบจะทั่วประเทศเลย แล้วหัวหน้ามาเฟียแก๊งเนี้ยเนี่ยนะคะ ตายแล้วเมื่อเข้าไปก็ทำให้พ่อพระเอกของเรารู้ว่าดันเป็นรักแรกของภรรยาเขาด้วยค่ะ เรื่องมันก็จะดูวุ่นๆเหมือนรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แต่มันก็จะมีประเด็นที่ลึกกว่านั้นค่ะ เพราะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยดันมีปมในชีวิต อย่างตอนช่วงต้นๆของซีรีส์เนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆปูพื้นตัวละคร ค่อยๆดึงดูดเราเนี่ยนะคะ เข้าไปในชีวิตของแต่ละคน แล้วก็เข้าไปสู่ของการสืบสวนค่ะ อะค่ะ กลับเข้ามาเรื่องกันต่อนะคะ ก็หลังจากที่พ่อตำรวจหนุ่มพ่อพระเอกของเราเนี่ยนะคะ สามารถทำทุกอย่างเพื่อซื้อใจพ่อมาเฟียรายใหญ่ของเราได้ จนแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งสำเร็จเนี่ยนะคะ เขาก็ค่อยๆสืบหาข่าว พร้อมกับทำตัวกลมกลืนกับคนในกลุ่มเนี่ยแหละค่ะไปเรื่อยๆ จากเอาเข้ากลุ่มตอนนี้เริ่มได้เข้ามาอยู่ข้างกายแล้วค่ะ กลายเป็นที่นับถือของพี่น้องกันทั่วหน้า และหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะคะ ก็ดันไว้ใจเขาที่สุด แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้หลงระเริงไปกับอำนาจที่มีอยู่ในมือหรือความเชื่อใจอะไรที่อยู่ในมือนะคะ เขารู้ตัวดีค่ะว่าเขายังคงต้องเป็นตำรวจและทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอยู่ แต่การที่จะสืบหาข่าวในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แถมเขายังโดนระแวงจากคนรอบตัวของมาเฟียด้วยค่ะ นั่นเลยทำให้รุ่นพี่เขาเนี่ยตัดสินใจโดยไม่บอกเขาโดยการดึงภรรยาของเขาเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมในแผนการนี้ด้วย และการตัดสินใจครั้งนี้ของรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยค่ะเลยเป็นจุดเปลี่ยนของคนทั้ง3เลยค่ะหลังจากที่ภรรยาเนี่ยนะคะได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมสืบคดีด้วยครั้งนี้แล้วเนี่ยเขากลับพบว่าความจริงภรรยาของเขาเป็นอดีตคนรักใช่ไหมคะเท่านั้นยังไม่พอตอนเนี้ย ดูเหมือนว่าพ่อมาเฟียจะเดินหน้าจีบภรรยาเขาด้วยอีกแน่โอ้แล้วเขาจะต้องไปเป็นภรรยารักของคนทั้งสองด้วยนะคะแล้วแบบเนี้ยเขาจะทำหน้ายังไงเล่าตอนแรกเขาก็พยายาม ขัดเพื่อไม่ให้ภรรยาเข้ามาทำหน้าที่นี้ค่ะส่วนภรรยานะคะด้วยที่ต้องการให้สามีจบหน้าที่นี้เร็วๆเธอก็เลยอาสาแล้วไม่ยอมเชื่อฟังสามีค่ะเข้ามาร่วมสืบร่วมเอาความลับเอาความรักที่มาเฟียมีให้แก่เธอเนี่ยมาหลอกเพื่อเอาข้อมูลและสิ่งที่เธอไม่เคยคิดเลยนั่นก็คือถ่านไฟเก่าดันคุตอนสืบคดีเนี่ยสิกลับกลายเป็นว่ายิ่งรู้จักยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวเล็กๆกับการใจดีและเอาใจใส่ของพ่อมาเฟีย ส่วนเจ้าพ่อมาเฟียเองเนี่ยนะคะก็ไม่เคยรู้สึกระแคะระคายเลยค่ะว่าตอนนี้เขากำลังจีบภรรยากับคนที่เขากำลังนับถือเป็นพี่น้องกันอยู่แถมทั้งสองเนี่ยเป็นตำรวจเพื่อที่จะมาหักหลังตนด้วยค่ะแล้วก็เหมือนจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะเพราะนอกจากจิตใจของตัวเองจะหวั่นไหวไปให้กับรักแรกแล้วใช่ไหมคะภรรยาของเขาเนี่ยกลับรู้สึกบางอย่างกับสามีตัวเองค่ะและความรู้สึกนั้นมันก็เกิดจากการที่ว่าเธอได้เห็นความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยได้เห็นนั่นก็คือด้านมืดด้านโหดของสามีตัวเองค่ะที่พอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสามีเธอเนี่ยก็สามารถลงมือฆ่าคนได้อย่างไม่กระพริบตาเลยค่ะในตอนนั้นเองเนี่ยพระเอกของเราก็รู้แล้วค่ะว่าภรรยาเริ่มหวั่นใจในความโหดของตัวเองเขาจึงได้พยายามอธิบายว่าทุกอย่างมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะแต่ไม่ว่าจะอธิบายยังไงก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนจากภรรยามาได้ละค่ะ เอาละค่ะรักสามเศร้าเรา3คนเดินทางมาจนถึงสุดท้ายนะคะในที่สุดแก๊งมาเฟียก็โดนกำลาบได้เสียทีค่ะหัวหน้าแก๊งมาเฟียในที่สุดก็ถูกจับโดยน้ำมือของพระเอกเราเลยเนี่ยนะคะบอกเลยว่าท่านหัวหน้าแก๊งเนี่ยใจสลายเลยเพราะว่าโดนหักหลังทั้งจากอดีตคนรักรักแรกใช่ไหมคะแล้วไหนจะพี่น้องที่นับถือกันมาอีกแล้วความเสียใจเนี้ยมันก็มากถึงขนาดที่ว่า พระเอกเนี่ยแกล้งหลับตาไปข้างหนึ่งเพื่อที่จะปล่อยให้หัวหน้าแก๊งเนี่ยลอยนวลไป เจ้าหัวหน้าแก๊งก็ด้านกลับมายอมตายด้วยที่หักหลังเขากับมือค่ะ โอ้โหโบลก <laughs> ส่วนนางเอกของเรื่องนี้เนี่ยนะคะ หลังจากคดีจบลงเนี่ยค่ะ เธอก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามารถกลับมาคืนดีกับพระเอกได้นะคะ แต่ว่าพระเอกเนี่ยค่ะก็ตัดสินใจที่จะแบบ say goodbye ไม่เอาแล้วดีกว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกผิดกับพ่อแก๊งมาเฟียด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนภรรยานอกใจด้วยอะค่ะ ในที่สุดแม้คดีจะจบลงได้ แม้จะได้เลื่อนขั้น แม้เงินเดือนจะสูงขึ้นนะคะ แต่กลายเป็นว่าเขาไม่เหลือครอบครัวไว้เลยค่ะ พระเอกของเรา เพราะว่าภรรยาสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่อดีตของเขาเท่านั้นเอง ต่อสู้มาตั้งนานในที่สุดเขากลับไขว่คว้าได้แค่ความว่างเปล่านะคะ เสียหมดเลยทั้งเพื่อนและภรรยาค่ะ เป็นการจบของเรื่องที่แบบเจ็บปวดจริงๆ ไม่มีใครมีความสุขสักคนเลยกับการกระทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าคนเขียนบทเนี่ยใจโหดมากๆ แต่ว่าก็ทำได้ดีค่ะ โดยเฉพาะฉากแอคชั่นนะคะ โอ้สู้กันมันสุดใจเลย ใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่นกับจิตใจคน การสืบสวนสอบสวนปลอมตัวนะคะ เรื่องนี้หาดูกันได้เลยค่ะกับ The Worst of Evil ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครชอบการรีวิวและสรุปซีรีส์อย่างนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย